ฮัลโหล สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับ Dygeisha Channel เอ้ยมีชื่อสถานีไปอีกสถานี มีชื่อแบบช่องตัวเองไปอีกนะจ๊ะ ก็คือชื่อช่องอ่านว่า Dygeisha นะคะ ก็วันนี้กลับมากับการ เออ จริงๆอะ <laughs> จริงๆอะวันนี้ทำลุคนี้ไปนะคะ แต่ว่าไม่ใช่คลิปนี้ เออกากไปอีก คลิปหน้านะจ๊ะ ถ้าใครอยากดูต้องติดตามนะคะ กด subscribe เนาะข้างล่างนะคะ ก็ทำลุคนี้ไป เกลียดการจืดปาก เออ <laughs> เกี่ยวไหมไม่เกี่ยวนะคะ ก็คือวันนี้ตามชื่อคลิปข้างล่างเลยนะคะ ก็คือบอกแล้วว่าเป็นหัวข้อไม่ได้ตั้งใจรีวิวนะคะ ก็คือไม่ได้ตั้งใจรีวิวคืออีนี่ไม่ได้ตั้งใจรีวิวจริงๆจ้ะแต่ว่าก็คือแบบ อยากรีวิว เออ คือมันได้มันได้แต่งหน้าแล้ว ก็เลยหยิบสักตัวสองตัวมารีวิวดีกว่า ให้หายคิดถึงคิดถึงมา เฮ้อ <laughs> ไม่รู้ค่ะ คิดถึงหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าอยากทำก็จะทำจะโอ๊ย หัวแม่สู ไม่ยังบนนั่นรับสมัครคนทำผมนะคะ บอกก่อนนะจุดนี้เนาะคือวันนี้จะมารีวิวตัวนี้ นะคะ เขาเรียกว่า Ponds มันเป็น Ponds age beauty cream cleansing ครีมล้างที่เพื่อนสาวโทรเข้านะคะ ก็คือมาต่อกันเลย <laughs> อันนี้เป็นเหมือนแบบเป็นเขาบอกว่าเป็นครีมล้างหน้า เป็นครีมล้างเครื่องสำอางของ Ponds นะคะ ไปได้มาจากอะไรวะวัตสันไปดูพี่สายป่านมาค่ะนะคะนางบอกว่าลดอยู่ก็เลยสอยมาลองว่ามันจะดีจริง ๆ หรือเปล่านะคะ ตัวนี้เขาบอกว่า Beauty Serum เข้มข้นสูงถึง สี่เปอร์เซ็นต์บลาบลาส่วนประกอบอะไรนะคะ ก็ เดี๋ยวจะมาลองใช้ให้ดูว่านางล้างออกจริงหรือเปล่านะคะ เป็น Ponds ข้างหลังเป็นภาษาญี่ปุ่นนะ แต่ว่ามีฉลากภาษาไทยแปะขึ้นมาด้วยนะ สองร้อยเจ็ดสิบ กรัมแลกมาเท่าไหร่วะ ตอนนั้นมันสามร้อยสี่สิบ ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าคือประมาณสามร้อยกว่าบาท มันลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์มั้ง อืม ก็จะเหลือประมาณร้อยเจ็ดสิบกว่าบาทนะจ๊ะ ก็ถือว่าคุ้มกับ สองร้อยเจ็ดสิบ กรัม มาลอง มาลองเลยดีกว่าว่า หล่อนจะล้างออกปะโอ้ เออ เห็นเป็นภาษาญี่ปุ่นกูหยิบเลยนะจ๊ะ <laughs> ก็ข้างในจะเป็นแบบนี้นะคะ คือใช้มาแล้วนานแล้วด้วยหลายสักพักแล้วด้วยนะคะ รับสมัครคนทำผม ดูสภาพผมอีฉันนะคะ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวขอหนีบผมผมแป๊บหนึ่งนะ ขออนุญาตบีบหนีบผมแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ หน้าอะไรดูขาวกว่าตัวเนาะใส่ละสูเนี่ยหนีบผม หาไม่เจอแป๊บหนึ่ง ก็มาเริ่มกันเลยนะคะ มาเริ่มกันก่อน เพราะว่ามันต้องใช้เวลานวดพอสมควรนะ ขั้นแรกแกะขนตาออกมาก่อนนะจ๊ะ เก็บไว้อีกจ้ะกูจะใช้อีก <laughs> งกนะคะมันเป็นครีมสีขาวแบบนี้นะเนื้อเป็นแบบนี้เห็นไหม เออมันไม่โฟกัสโอ้กล้องโทรศัพท์อะเนาะ โอ้ยเมาส์ก่อนอยากมีปัญญาแบบว่าซื้อกล้องดีๆมาทำรีวิวกับเขาบ้างนะคะ แต่ว่าคือ ไม่มีปัญญานะจ๊ะก็ใช้กล้องโทรศัพท์ไปก่อนเนาะ
Okay.
อันนี้คือเขาอาจจะจริงๆไม่ต้องใช้เยอะขนาดนี้ก็ได้นะแต่ว่าสารแหน่ไง <laughs> สารแหน่ใช้เยอะนะคะก็ใช้ไปแลกซื้อมาถูกนะเนาะเออไปอีกจีจอกพอจะหมดนี่ไม่สำนึกนะจ๊ะ ถูไปเลยเขาบอกว่าให้วนก่อน เหมือนจะแรงนะแต่ว่าน้ำหนักมือไม่ได้ใส่เยอะเลยนะคะว้ายตายแล้วหล่อนดูสิ สังเกตนะวันนี้ฉันหน้าแน่นพอตัวนะจ๊ะ ก็นวดไปก่อน เขาบอกว่าให้เดี๋ยวเดี๋ยวอ่านก่อนเด้อฝืมเด้ออ่านก่อนเขาบอกว่านวดให้ทั่วใบหน้าแล้ว เช็ด อะไรวะเช็ดแล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาดนะคะก็นวดไปก่อน ตะลิตูดบ่มึงดู แต่งแล้วก็ได้รูปออกเออแต่ลิตูดจะของหายสัว คือฉันหัวเถิกมากเธอฉันจะบอกให้หน้าผากฉันเนี่ยแบบมันไม่ได้จอดได้มันไม่ใช่ลานจอดรถนะมันใช้คำว่าลานจอดรถไม่ได้มันต้องใช้คำว่าลานจอดเครื่องบินอวกาศนะจ๊ะโอ้ยใหญ่ไปอีกนาซาต้องยอมนะจ๊ะณจุดนี้ หน้าผากนะจ๊ะ เขาดังเขายังเบิร์ดจริงๆล้างตาได้ด้วยนะแต่ว่า คือ ยังไม่ล้างไงอยากลืมตาคุยด้วยอยู่ถ้าล้างปุ๊บมันก็จะต้องหลับตาแล้วก็นวดนวดคลึงๆใช่ไหมล่ะเอออันนี้เรา อยากแหกตาคุยกันอยู่นะจ๊ะแล้วก็อย่าเพิ่งล้าง คิ้วนี่ไม่ได้ใช้ดินสอเขียนคิ้วธรรมดานะจ๊ะบอกก่อนฉันใช้แบบเมจิกค่ะคือแบบแบบนี้ เป็นแบบเมจิกที่แบบว่าเป็นที่ดินสอเขียนคิ้วแบบเมจิกซึ่ง ติดทนติดนานโอ้ยบังดูบังทาสิบ่ออกเลยเนี่ย ล้างหน้าเพราะ อีนี่จะไปวิ่งนะจ๊ะอ่าเดี๋ยวขอเวลานวดก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมานะจ๊ะ เฮ้ย <laughs> ตกใจ พอนวดๆไปสักพักมันก็จะ เป็นน้ำมันแบบนี้นะคะ เออ วันไหนที่แต่งหน้าหนักๆก็จะใช้อันนี้นะแล้วก็นวดไปเรื่อยๆเหมือนเราได้นวดหน้าด้วยนะแล้วก็จะใช้ทิชชู่เปียกของยี่ห้อซาโตะ โอชิโบริ ไฮเฟรชเซนนะคะผ้าเปียกเช็ดผิวชนิดแยกซองแบบพกพาแบบนี้นะซื้ออยู่ท็อปนะคะหาซื้อได้ ความมักง่ายของ บล็อกเกอร์เถื่อนนะเนาะ เอากรรไกรตัดก็ได้เพื่อความสวยงามนะเนาะ ก็ พอ เอาทิชชู่เปียกออกมานะคะที่จริงที่จริงเช็ดได้ด้วยอะไรวะสำลีก็ได้นะแต่ว่า ชอบเช็ดด้วยทิชชู่เปียกมากกว่านะคะก็ อย่าทำอย่าเห็นแห้งเด้ออย่าทำแรงนะคะตรงตาเนี่ยเพราะมันเหี่ยวแล้วเหี่ยวเลยนะจ๊ะ เออประมาณนี้นะคะตามันไม่ต้องไม่ได้ออกหมดนะบอกแล้วว่าตาต้องใช้อะไรวะ รีมูเวอร์สำหรับ ดวงตาและปากเท่านั้นนะคะ มันถึงจะออกเนาะ ดูซะก่อนดูซะก่อน อย่าแรงนะคะท่านผู้ชมเพราะว่า หนาเขาไม่หนาเดียวเนาะอย่าแบบนี้เลยเนาะมันเหี่ยวเราจะไม่จมอีกแล้วเนี่ย ดูอ่าเพลงประกอบกับภาษาที่ใช้นะเข้า นะคะก็แม่โทรมาอู้ธุรกิจธุระเยอะจริงๆเวลา มี อะไรจะทำเนี่ยเวลาอยู่เฉยๆไม่มีใครไม่มีแม้แต่สายสายโทรเข้าหรอก เงียบกริบกับประชาก็โทรศัพท์อีนี่แหละค่ะ <laughs> นะคะก็เนี่ยเช็ดออกมาก็จะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราจะลองทดสอบอีกหนึ่งแผ่น ด้วยตัวนี้นะ ว่านางเช็ดออกไหมในสองแผ่น นี่นะคะ สิวรอยมีแต่รอยสิวนะอย่างที่บอกไปแล้วคือแพ้โฟมล้างหน้ายี่ห้อนึงนะคะ สีฟ้าสีฟ้าใบใบ <laughs> นี่นะคะ ก็ยังจะมีบ้างนะต้องไปล้างหน้าเอาโฟมกับโฟมล้างหน้าออกนะมันก็ไม่ได้สะอาดเลยส่วนส่วนในตาใต้ตานั้นก็ต้องใช้ อย่างเกาะคือนั้นเกาะอันนี้ไหม นี่ไหม เมคอัพรีมูเวอร์นะคะใส่ cotton bud เช็ดออกอีกทีหนึ่งนะคะก็ สรุปแล้วตัวนี้ พร เรียกว่าอีนี่เรียกว่าพรญี่ปุ่นแล้วกันเนาะพรญี่ปุ่น พรที่ไม่ใช่เป็นพรนี้นะพร P O R N จ้า หนังโป๊ไปอีกนะจ๊ะ <laughs> พรญี่ปุ่นนะคะตัวนี้ ก็ส่วนตัวชอบนะสำหรับวันที่แต่งหน้าหนักๆจะชอบนวดเขาแล้วเขาก็ล้างหน้าสะอาดพอสมควรนะคะแล้วก็ใช้แล้วไม่ไม่แพ้สิวตันไม่ขึ้นนะคะสำหรับผึ้งนะ อย่าลืมบอกแล้วนะคะฉันบอกแล้วว่าถูกกับหนังหน้าฉันคนอื่นอาจจะไม่ถูกนะจ๊ะต้องไปลองด้วยตัวเองอันนี้เป็นผิวผสมนะคะ ก็ชอบนะ Ponds Age Beauty Cream Cleansing นะคะก็ไปหาลองดูเนาะถ้าใครชอบเดี๋ยวล้างตาต่อก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะไปออกกำลังกายละ ไปสภาพป้าๆแบบนี้เลยนะคะวันนี้ไปก่อนนะบ๊ายบาย